เสี่ยยะครับ ขอรถคอกขนงัวขนควายราคา30,000 บาทให้ข่อยแหน่
คอกขนงัวขนควายเอา30,000 บาท
เอา30,000
โอ้ปะโทปะโทปะโท
ซื้อสดเลยไอ้
ซื้อสดเลย
เออ
มันก็ต้องซื้อสดละวะพี่น้อง เอามาสิพามาเบิงคอกขนงัวขนควาย
อ่า
ราคา30,000 บาท
อ่า
เสี่ยยะจัดให้เรียบร้อยแล้ว
ขนหมูน้ำได้ขนหมูเวลาว่าง
ขนหมูก็ได้ ขนหมา
เออ
หมาแลกคู่ก็ได้ แมวแลกคู่ก็ได้แล้วแต่เจ้าสะดวกเลย
เออ
นี่เลยใส่ให้เลย ว่าไงจ๊ะคนสวย มีอะไรพี่รับใช้จ๊ะ นะ จัดให้30,000 กว่าบาทพี่น้อง นี่คือคอกขนงัว30,000 กว่าบาท มักบ่
ทั้ง
ถูกใจบ่
รถพร้อมเลยป่ะ
ฮะ
ทั้งเบิดเนี่ยเอาเลยข่อยซื้อสดเลย
เมื่อกี้ขออย่าง
รถคอก30,000
รถคอก30,000มันบ่ได้แล้วมันได้แต่คอกคอกก็ได้อยู่30,000
ไว้จะเอาทั้งเบิดนั่นนะแม่
ทั้งหมดบ่ได้ ทั้งหมดได้อยู่แต่ว่าผ่อน8,000ได้บ่
อ่า
ผ่อน8,000ตลอดสัญญาได้นี่คอกสแตนเลสนะคอกขนงัว้ให้
โอ นึกว่าได้ทั้งรถ
30,000 บาท
ได้แต่คอกเนาะ
ได้คอกเอามึงเอารถปะล่ะ
เออรถพี่อัน
เอากับรถก็ต้องผ่อนคอกกับ30,000กูซื้อให้แล้วเอาจังซี่ได้บ่
คอยดูว่าคันละ30,000
บ่แม่นโอ้กูสิหารถแต่ทางไหนทาง นี่อันนี้กระทะเดิมๆอยู่เอาเพลาลอยปะ
อยากได้เพลาลอย
จัดให้จัดให้บ่ยาก นี่คือ All New ปี 2022 เครื่อง
เพลาบินมีบ่เพลาบิน
3,000 เพลาหยังเพลาบิด
เอาร้อยเลยก็ต้องบินเลย
อ๋อเพลาบินเหรอ เดี๋ยวสิติดต่อวิศวะเฮ็ดให้เด้อตอนนี้ยังประทันมีเอาเพลาลอยไปก่อน
อ๋อ เออ
เดี๋ยวเพลาบินนี่มาเดี๋ยวจัดให้โอเคบ่
โอเคครับ
เดี๋ยวเพลาบินนี่มาจัดให้ไม่70,000โล70,000โลเด้อไม่70,000โอ้สวยเบาะหนังรอบคันรถปี22นะครับเจ้าของเดิมอ่ะ แกจนคุ้มแล้ว แล้วก็ปล่อยรถยึด
อืม
70,000โลถือว่าไม่หลายอยู่นะกับรถปี 2022 ตกปีเดียวแบบวิ่ง 70,000 โลเลย ถือว่าค่อนข้างหลาย แต่ว่ารถยังสภาพโอเคอยู่พี่น้องเบิง สังเกตหัวน็อต ฝากระโปรงคือเดิมหมด แล้วเครื่องยังใส เครื่องยังใสอยู่นะครับ ถือว่าเจ้าของเดิมยังดูเจ้าของเดิมดูแลรักษาดี เพจเดิมหมุดเดิมร่วงกันไปนี่เป็นหมุดสั่นบ่แม่นหมุดยาวแสดงว่าบ่มีการตรงกันตำกันเฉียว เดิมหมดหม้อกออยู่ครบฝากระโปรงสวยกริบเลยเครื่องเดิมๆเลย แล้วได้คอก30,000 กว่าบาทเนี่ยใส่ให้แม็กคุณาขอบ 18 ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ว่ากระทะพาเผาร้อยเพราะว่าพี่น้องบางคนเขาขนที่โตสองโตนบ่เขาไม่ได้ขนหลาย
อ่า อืม
มันก็เลยแบบว่าแลนฉิวแลนเบาได้แต่ถ้าแบบว่าเขาไปใส่เพลาลอย
อืม
มันต้องแลนหนัก ถ้าว่าหนักมันลอย ดากมันลอยเข้าใจบ่
อืม
นึกออกบ่
นึกออกครับ
ฉะนั้นนะก็แล้วแต่ว่าพี่น้องอ่ะสิให้เสี่ยยะใส่เพลาลอยเข้าไปให้บอหรือว่าสิเอาแบบพี่เลย พี่น้องแจ้งเสี่ยยะมานะ โอเคบ่
โอเคครับเสี่ยยะ
30,000 บาท คอกขนงัว30,000 บาท อยากได้เพลาลอยแจ้งมาเดี๋ยวใส่ให้ เอาไปฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 บาทตลอดสัญญา ตอนที่แรกกูก็สิแกะให้เบิ้งอยู่แหละแกะลงมา กูย่านกูแกะแล้วกูเอาขึ้นยากนะ เข้าใจกูนะ
เข้าใจแล้วครับเสี่ย
จังสั้นกะเบิ้งประมาณพี่เอาพี่น้องซองเบิ้งนี่ มีไอ้พื้นรองให้เรียบร้อย พรมรองแบบ VIP ให้งัวเจ้านอนเล่นแบบ VIP อ่ะ เออ เวลาล้างก็ล้างง่าย โอเคปะ
โอเคจ้า
อ้าว FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดหยัง คอมเมนต์บอกรายงานโต คลิปหน้าพี่น้องอยากให้เสี่ยยะเอารถขนช้าง ขนไดโนเสาร์
มีขนยีราฟ
ขนยีราฟ เออ แจ้งเสี่ยยะมา เดี๋ยวสิเอามารีวิวให้เบิ่งนะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อน บ่มีอีหยังสิให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ